สวัสดีชาวใบ ying garden ทุกคนนะคะ วันนี้ใบ ying garden จะพาทุกคนมา ดูการขยายนะคะ ดูการขยายพันธุ์ของครีบปลาวาฬนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะขยายพันธุ์เนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์นะเป็นอันดับแรกเลยค่ะ คือกากมะพร้าวเนี่ยสำคัญมากๆ ทุกคนต้องแช่น้ำทิ้งไว้อย่างน้อยสัก ห้าถึงหก วันนะคะ วันนี้เราจะใช้กากมะพร้าวรองก้นกระถาง แล้วก็ใช้ดินนะคะ ทุกคนดินที่ผสมกับพวกใบไม้นะแห้งๆเนี่ย เพื่อที่เขาจะได้เป็นอาหารนะที่ทำให้ต้นไม้เราเนี่ยเติบโตแบบธรรมชาตินะคะ พอเราเตรียมทุกอย่างได้ที่เสร็จแล้วก็มาแยกครีบปลาวาฬออกจากกระถางค่ะทุกคนเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าครีบปลาวาฬนะทุกคนเขาจะมีหัวเหมือนว่านแหละเขาเป็นว่านชนิดหนึ่งเนาะเนี่ยเวลาเขาแตกหน่อออกมานะคะ ถ้าแบบต้นเขาสมบูรณ์เขาจะตรงสวยแล้วก็ครีบใบจะสวยมากทุกคน ครีบปลาวาฬเนี่ยเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ทุกคนเหมาะที่จะปลูกเป็นแบบตกแต่งสถานที่นะ หรือว่าสามารถปลูกใส่กระถางเอาวางไว้ในบ้านได้นะคะ วันนี้เราก็จะเอามาปลูกเป็นแถวนะ โดยที่เราใช้กระถางเก่าๆในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ มาตกแต่งนะคะ แล้วก็ปลูกเรียงใหม่นะคะ เรียงให้เป็นแถวเลย คือเวลาเขาขยายพันธุ์ทุกคนเขาจะค่อยๆแตกหน่อออกมาจากด้านข้างนะคะ เนี่ยเราก็ขยายแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน ผสมดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ลงหน่อได้เลยนะคะ อันนี้เป็นหัวว่านนะ คือว่านเนี่ยเขาจะขยายตัวครีบปลาวาฬเนี่ยค่ะเขาจะขยายพันธุ์โดยการแยกใบก็ได้นะคะ หรือใช้หน่อใช้หัวก็ได้นะคะ พอเราขยายพันธุ์เสร็จแล้วเราเราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทับนะคะ คลุมคลุมหน้าดินอีกชั้นหนึ่งด้วยกากมะพร้าวค่ะทุกคน เพื่อให้เขาเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีนะคะ พอเราเนี่ย ปลูกเสร็จแล้วอะค่ะ ก็รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ครีบปลาวาฬที่เป็นแบบสไตล์แบบ กระถาง